สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้นะครับกับช่อง Kengkla Trade นะครับจะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว INGRS นะครับประจำวันที่ 11 มกราคม 2565 นะครับก่อนอื่นเลยผมก็ขอไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับซึ่งวันนี้เซตของเรานะครับก็ปิดทำการอยู่ที่ 1,667 ครับปิดอยู่แนวเขียวเลยครับค่อนข้างที่จะสวยเลยครับแล้วก็ยืนอยู่เหนือแนวรับ 1,658 นะครับซึ่งก็ยังเป็นแนวรับที่สำคัญของเรารอบนี้กันอยู่นะครับซึ่งถัดไปแนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,670 นะครับซึ่งจังหวะนี้ก็จะถึงว่าเป็นแนวต้านแล้วครับถ้าเขาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เขาก็อาจจะลง sideway เหมือนที่เราเคยทำกันประจำครับว่าถ้าเขาอยู่ในแนวต้านถ้าเขาไม่สามารถผ่านไปได้ก็มองว่าอาจจะเป็นทางลงของ 1,658 ของ sideway ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังเล่นหุ้นกันรายตัวกันอยู่ดีครับว่าหุ้นตัวไหนมีความน่าสนใจอย่างไรเราก็มาทำการบ้านเป็นรายตัวกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็นำการบ้านของตัว INGRS นะครับก็คือ INGRS Industrial นะครับก็คือเป็นโรงงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าสัญญาณอะไรที่ทำให้ตัว INGRS มีความน่าสนใจนะครับเราก็จะมาดูกันเลยครับซึ่ง INGRS ของเรานะครับวันนี้มาปิดอยู่ที่ราคา 0.91 นะครับ 0.91 นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยก็จะมาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนครับ แนวรับนะครับแนวรับแรกนะครับที่ผมมองว่า INGRS ครับไม่ควรหลุดเลยครับก็คือแนวรับที่ 0.90 นั่นเองนะครับส่วนแนวรับถัดไปครับอยู่ที่ราคา 0.85 นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับในกรณีที่แนวรับถัดไปอยู่ที่ 0.85 ครับ ส่วนแนวต้านครับผมมาดูแนวต้าน แนวต้านนะครับ แนวต้านแรกนะครับที่เขาต้องผ่านให้ได้เลยครับผมมองว่าอยู่ที่ราคา 0.94 ครับแนวต้านถัดไปครับ 0.97 ครับแนวต้านถัดไปครับอยู่ที่ราคา 0.99 ครับและแนวต้านค่อนข้างที่จะสำคัญเลยครับ 1.01 ครับผมส่วนถ้าเรามองกันรอบนี้นะครับหลังจากที่เขาสร้างกรอบบริเวณกรอบแนวรับแนวต้านค่อนข้างที่จะชัดเจนครับเราก็จะมาดูกันก่อนครับว่ากรอบแนวรับของเราก็จะอยู่ช่วงของบริเวณนี้นั่นเอง ก็คืออยู่ในกรอบของช่วงราคา 0.85 ถึง 0.94 ครับส่วนกรอบแนวต้านนะครับก็เป็นกรอบใหญ่ๆที่เราวางแผนไว้ก่อนเลยครับก็คืออยู่เหนือข้างบนนั่นเองก็คืออยู่กรอบช่วงบริเวณนี้ ตั้งแต่ราคา 1.01 ถึงราคาที่เขาเคยทำสูงสุดไว้ได้นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณผมมองไว้ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดกราฟส่วนตัวดูหน่อย ซึ่งกรอบรอบนี้นะครับเขาทำไว้กรอบอยู่ที่ราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ1บาท30 สตางค์นั่นเองครับเพราะนั้นกรอบก็จะเหนือตั้งแต่ราคา 1.01 ถึงราคา1บาท30นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาวางแผนกันก่อนเลยครับว่าแผน INGRS ของเรามีลักษณะทำกันได้อย่างไรนะครับซึ่งผมมองว่ารอบนี้นะครับกรณีย่อนะครับผมว่าย่อไม่ควรหลุดเลยครับไม่ควรหลุดราคาที่ 0.85 นะครับซึ่งก็เป็นราคาค่อนข้างที่จะ เปอร์เซ็นต์ห่างกันย่อเนี่ยค่อนข้างเยอะถึง 5% กว่าๆเลยนะครับแต่ด้วยลักษณะของกราฟ INGRS นะครับหลังจากที่พ้นเขาเรียกว่าจุดพักตัวมาแล้วค่อนข้างที่จะสวยนะครับเดี๋ยวจะมาชี้กันว่าตรงไหนเป็นลักษณะที่การผ่านจุดพักตัวกันมาแล้วนะครับเพราะนั้นผมมองว่าย่อก็ไม่ควรหลุด 0.85 นะครับและเราสามารถสะสมได้นะครับในกรณีย่อตั้งแต่ 0.85 ถึงราคาประมาณปิดปัจจุบันนั่นเองครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 0.94 นะครับส่วนกรณีที่2นะครับถ้าเขาขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อ ผมมองว่าลักษณะนี้ขึ้นต่อนะครับเราจะสามารถเก็บได้อยู่ช่วงราคา 0.90 ถึง 0.94 ขอโทษนะครับก่อนหน้านี้ผมบอกว่าเก็บได้ในกรณีย่อคือ 0.85 ถึงราคา 0.90 ส่วนกรณีถ้าขึ้นต่อนะครับหลังจากที่เขา ปิดราคา 0.91 มาผมมองว่าสามารถเก็บได้ตั้งแต่ราคา 0.90 ถึง 0.94 นะครับเป็นแนวสะสมในกรอบของ แนวรับของเรานั่นเองนะครับส่วนรอบนี้ผมมองเป้าไว้นะครับเป้าหมายรอบแรกนะครับที่ผมมองว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะขอมองไว้อยู่ที่ราคา 0.97 เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีแนวกรอบสะสมตั้งแต่ราคา 0.97 ก็คือกรอบบริเวณนี้ 1 กรอบและกรอบแนวล่างบริเวณนี้อีก 1 กรอบเพราะฉะนั้นถ้าผ่านกรอบแนวสะสมของช่วงที่เป็นขาย่อของลงมาของตัว INGRS มาเนี่ยครับก็ถ้าเบรก 0.97 ตัว INGRS ก็จะค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็มองเป้าแรกว่าน่าจะถึง 0.97 นะครับกรณีที่2นะครับถ้าทะลุ 0.97 ไปแล้วเป้าถัดไปที่ผมมองก็คืออยู่ที่ราคา 1.01 ก็คือสามารถกลับไปเล่นราคากรอบของข้างบนนั่นเองนะครับส่วนกรณีถ้าผิดทางนะครับกรณีที่ผมจะมองว่าผิดทางจริง ก็ต้องยอมที่ราคาต่ำกว่า 0.85 ก็คัดลอสทุกกรณีเลยนะครับกรณีถ้าเขาหล่นมาถึง 0.85 แล้วหลุดไปผมก็ยอมแล้วครับว่า INGRS ของเราน่าจะผิดทางนะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆนะครับอย่างเช่นสัญญาณ EMA ของเรานะครับก็คือ EMA 5 ตัดกับ EMA 10 เรียบร้อยแล้วนะครับและสัญญาณรอบนี้เห็นไหมครับว่าช่วงระยะ 4-5 วันที่ผ่านมาของบริเวณนี้เขาสามารถพักอยู่เหนือ เส้น EMA 50 ได้ค่อนข้างที่สวยเลยครับ ถ้าเราสังเกตจากรอบที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เขาเกิด death cross บริเวณนี้นะครับ ก็คือจุดตัดคือจุดตัดลงนะครับ ตัดลงบริเวณนี้นั่นเองทำให้รอบนี้ของ INGRS นะครับไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 50 มาได้ตลอดทางเลย แม้กระทั่งปัจจุบันนะครับเขาสามารถยืนเหนือกับเส้น EMA 50 ได้เลยครับ และสังเกตต่างๆนะครับ จุดตัดต่างๆ เช่นของ MACD บริเวณนี้MACD บริเวณนี้ ก็มีสัญญาณการซื้อกับขายที่กลับมาเป็นโมเมนตัมเชิงบวกก็คือ MACD ของเราสามารถยืนเหนือนะครับศูนย์ได้แล้วนะครับ เพราะนั้นผมก็มองว่า MACD ก็สัญญาณดีแม้กระทั่งสัญญาณ RSI ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับ สัญญาณ RSI สามารถเบรกกรอบจุดพักตัวก็คือจุดพักตัวของเขาของสัญญาณ RSI ครับก็จะอยู่ที่จุดของประมาณระหว่าง 30-50 นั่นเอง และแม้กระทั่งตอนนี้นะราคาปัจจุบันของ RSI นะครับสามารถเบรกกรอบเหนือ RSI เบรก จุดพักตัวก็คือสามารถยืนอยู่เหนือ แป๊บหนึ่งนะครับ สามารถ RSI เบรก50 ก็คือยืนอยู่เหนือ 50 ได้นั่นเองนะครับ ยืนอยู่เหนือแล้ว แสดงว่าตอนนี้ INGRS ของเราอะครับเบรกสามารถเบรกกรอบจุดพักตัวของมา และก็มีสัญญาณการที่จะค่อยๆขึ้นนะครับ แต่สัญญาณ volume ของตัว INGRS เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็ผมก็ยังมองว่าค่อนข้างน้อยครับ แต่เราสามารถสะสมช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้ไปรวดเร็วมากนักนะครับสำหรับ INGRS แต่จุดที่เราซื้อณปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับ หลังจากที่เขาย่อมาค่อนข้างที่จะเยอะ และก็สามารถกลับจุดหาเราหาจุดกลับตัวของ INGRS ได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ INGRS ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kengkla Trade ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ